ชมพุตานขาวๆนะคะ สวยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห นี่ค่ะ วันนี้บานเยอะนะคะเพื่อนๆ ดูต้นเขานะคะ เดี๋ยวให้ชมต้นเขาค่ะ ต้นใหญ่มากนะคะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดอกเต็มเลยค่ะ นู่นอีกอีกช่อหนึ่งนะคะนั่นเห็นไหมคะ เยอะค่ะ เพราะว่าที่ตุ่มๆก็เยอะ นู่นค่ะ ได้ยินเสียงนกไหมคะเพื่อนๆนู่นค่ะต้นพุตานนะคะ เดี๋ยวเราไปชมอีกช่อหนึ่งนู่นเห็นไหมคะ สีขาวๆนะคะ เออเดี๋ยวเราไปชมอีก นู่นเต็มเลยค่ะเห็นไหมคะ โอ้ อืมนกร้องดังเลย โน่นเต็มเลยค่ะเพื่อนเห็นไหมคะ โอ้ รู้สึกมีดอกพับพึงบานนะคะ เดี๋ยวไปชมพับพึง สีขาวเหมือนกันนะคะตอนเช้า อืมนี่ไงคะดอกพับพึงนี่ ว้าวสวย สวยอยู่นะคะ อันนี้กุหลาบ นะคะนี่กุหลาบ ยังไม่บานนะคะเพื่อนๆอันนี้เอื้องหลวงนะเอื้องเหนือนะคะประมาณนี้ บางคนเรียกเอื้องเอื้องหลวงเอื้องหลวงนะคะดอกสวยเหมือนกัน สำรวจสวน อันนี้ต้นกระชายเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นกระชาย แต่ใบเป็นลาแล้วค่ะ ใบโรยแล้วค่ะ นี่ ชมพุตานนะคะ โอเคค่ะ